สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเสนอ วัตถุมงคลของ หลวงพ่อกวยชุตินทโลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมพระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับ วันนี้ก็เอาเหรียญยอดฮิตมาให้ชมนะครับอาจจะ มันไม่สะใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเลี่ยมเขาไว้ ก็ไม่กล้าเอาออกนะครับก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับหนุมานโอ้ยอดฮิตแล้วครับราคาหลายแสนครับ นะพอดีได้มาหลังจากที่ไปกราบไหว้หลวงพ่อ พอกลับมาก็ได้เลยนะครับ พอกลับมาก็ได้เลยไม่ทันถึงบ้านหรอกมีคนแก่เขาเก็บไว้ แล้วก็ เก็บในลักษณะรูปการเลี่ยมนะครับการเลี่ยมแบบนี้ครับ นะ มีอยู่2อันเลยเขาแบ่งให้มา อันหนึ่งนะครับ นะนี่ก็เป็น เหรียญของหลวงพ่อกวยชุตินทโล ฝังงานฝังลูกนิมิตพ.ศ. 2521 เคยฝันใฝ่อยากจะได้นะครับเคยฝันใฝ่อยากจะได้แต่ก็ดูไม่เป็นเงินก็ไม่ถึง นะหลังจากที่ไปไหว้ท่านแล้วท่านก็เมตตาให้เจอให้คนที่มีอยู่ใจอ่อนให้มาหนึ่งอันนะครับหนึ่งอันเนาะหรือว่าหนึ่งเหรียญ นะเขาประกอบไว้แบบเนี้ยนะครับมีมีด มีกระตุด แล้วก็มีหมากอะไรเนี่ยนะครับ นะ ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ปล่อยให้เช่ามานะครับ นะเหรียญหนุมานเชิญธงเป็นเหรียญยอดฮิต นะของหลวงพ่อกวยเลยครับ นะครับ นี่เขาก็คนเก่าคนแก่นะคนที่เขาทำไว้เขาก็ทำไว้แบบนี้เลยเนี่ยเขาจัดเป็นชุดเลย นะครับ ก็สวยงามดีเนาะมีหมาก มีหมาก มีหมากมีกระตุดด้วย นี่เหรียญยอดฮิตนะครับ เก่าเก็บนะเนี่ย นะครับเก่าเก็บ ไอ้ที่เขาเรียกว่ารอยอะไรขี้กงขี้กากกันมันมีอยู่นะ ทีแรกก็นึกว่าโอ้เหรียญอันนี้ทำไมเขาทำมีรอยอะไรปุ่มประป่ำงี้เนาะอะไรเงี้ยนะได้มายังไม่รู้จัก แต่จริงๆแล้วเขาคือ นี่ไงแบบขี้กากเป็นเม็ดผดอะไรประมาณเนี้ยนะ เนี่ยมองเห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะเป็นขี้กากเหลงที่ให้เห็นเดีย นี่เลยเนี่ยนะเป็นขี้กากนะแต่เป็นขี้กากหมดทั้งเหรียญนั่นแหละดูแล้ว อันนี้อาจจะเซียนจุดเน้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยเซียนเขาก็จุดเน้นอยู่ตรงนี้ครับนะครับเป็นขี้กาก เนี่ยเหรียญยอดฮิตเลยเนี่ยของหลวงพ่อเลย เห็นซื้อขายกันเป็นแสนเลยอ่ะเซียนใหญ่มาซื้อเซียนเล็กกันนะ เขาบอกว่าเท่าไหร่เขาตีไว้200,000เซียนใหญ่ก็เลย ขอ15โอ้โหมันต่อเยอะเลยนะ ขอ15เขาไม่ปล่อยเขาปล่อยที่19.50จน19ครึ่ง นะ190,000นะครับ 5,000 ประมาณนี้ เซียนเขาก็ไปต่ออย่างน้อยผมก็ว่า 250,000 นั่นแหละเนาะ หรือถึง 300,000 เราก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับเนี่ย นะเจ้าของเก่าเขาเก็บจนเก่าแต่ก็ไม่เก่านะอยู่ในเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือว่าเนื้อนิกเกิล นะอัลปาก้าหรือว่านิกเกิล ทำไว้ตั้งแต่พ.ศ.โน่นแล้วอ่ะ2500 2521เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นะครับเป็นอย่างเงี้ยนะ ส่วนด้านหลังก็มองก็เป็นอย่างนี้ นี่เลยไม้นี่ทำมาจากกระดูกครับ ทำมาจากกระดูกนะ ไอ ฝักกระด้ำเนี่ยนะทำมาจากกระดูก นะ ทำมาจากกระดูก นี่ เหรียญยอดฮิตอยากได้ได้มาแล้ว นะหลวงพ่อกวยชุตินทโลยอดฮิต คนแถววัดเนี่ยได้คุยกับเขาเขาบอก เขาเช่าไว้เท่าไหร่20 บาทหรือ100เนี่ยนะ พอราคาถึงหมื่นเขาปล่อยหมดเลยเขาบอกไม่มีตังค์เหมือนกันนะ เราก็ก็ชื่นชมว่าโอ้หลวงพ่อมีแต่คนชอบเนาะไปเที่ยววัดเนี่ยมีแต่คนมาเช่า ซื้อเช่าหาวัตถุมงคลเต็มเลยนะเต็มเลยโดยเฉพาะบานรูปอ่ะ เต็มเลยเราก็นั่งชื่นชมว่าโอ้ เราก็อยากได้อยู่เนาะไอ เหรียญเนี่ยเห็นเขาชอบว่าอะไรเหรียญหลวงพ่อกวย หลังยันหลังหนุมานหลังหนุมานนี่ ที่หนึ่งเลยนะครับดีมากๆประมาณนี้ดังมากราคาหลายแสนประมาณนี้ครับ กลับมาหลังจากที่ไหว้ท่านแล้วกลับมาก็ได้ฟุกเลย เดี๋ยวจะไปประหลออีกนะประหลอกคนที่เอาออกมาอีกเนี่ยขนาดเขาทำไว้แบบนี้เลยครับนะเขาทำไว้แบบนี้เลยคนเฒ่าคนแก่อายุเขาจะ100 ปีแล้วอ่ะ เขาอยู่แถว วัด หนองโพนี่เขาก็ไปเอาง่ายตีเขารวยเขามีตังค์ด้วยเอามากี่เหรียญก็ไม่รู้แต่ไม่น่าจะมีแค่2 เหรียญนะ นี่คือวัตถุมงคลชิ้นแรกนะครับที่ยอดฮิตเลยนะครับ เหรียญ หลวงพ่อกวยหลังหนุมาน ส่วนมีดอันนี้นะครับมีดอันนี้ก็เป็นมีดของหลวงพ่อกวยครับรู้สึกว่าทำไม่น้อยนะมีดลักษณะหน้าอย่างเงี้ยนะครับลักษณะแบบเนี้ยนะ ลักษณะแบบเนี้ยนะครับลักษณะแบบเนี้ยฟ้องด้วยภาพแล้วกัน นะครับฟ้องด้วยภาพ เดี๋ยวมาดูคาถานะครับมาดูคาถา ส่วนคาถานะครับเอาวางนี้ดีกว่าส่วนคาถานะครับ นะ นะ โมพุทธายะ นะมะพะทะแล้วก็อุ แล้วก็ตัวอุนะครับ นะโมพุทธายะหรือว่ายันห้านั่นเองนะครับยันห้า นะ หรือว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะ มะพะทะนิยันสีครับ หรือว่าดินน้ำลมไฟ อันนี้พุทธ สังมิ พุทธสังมินะครับ อันนี้เป็นพระพุทธนะครับมีอุอยู่ตรงบน นะอ่านว่าอย่างนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เหมือนกันเลยอ่ะ นะเหมือนกันเลยคือนะโมพุทธ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะแล้วก็ตัวอุนะครับพุทธสังมิ อันนี้ก็ยันแบบใบพัดนะครับยันสามมะอาอุนั่นเองครับ1 2 3เลยนะ นี่เป็นตุ๊กตาพระนั่นเองครับ นะอันนี้ก็เป็นมีดที่เก่ารู้สึกว่า ท่านทำไว้2เล่มแล้วมั้งลักษณะแบบนี้นะ ก็ท่านก็เก็บไว้เล่มนึงแล้วก็ให้หลวงพ่อเดิมมาเล่มนึงแล้วก็หลวงพ่อเดิมก็มาให้ลูกน้องนะครับหรือว่าลูกศิษย์นั่นเองนะครับให้ลูกศิษย์มาอีกทีหนึ่งนี่ก็มีหลวงพ่อเดิมสไตล์แบบนี้นะครับ มาดูอันนี้นะครับมาดูอันนี้ นี่วันนี้ ของหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยมีแค่3ชิ้นนี่แหละตรงเนี้ย นะ มีเหรียญอีกเล็กน้อยแต่ไม่ได้เอามานี่คือมีดหลวง พ่อกวยชุตินทโลนะครับลักษณะแบบนี้ครับ สวยนะครับเล่มนี้สวยงามมากเลยนี่อยู่ครบเปี้ย ผมใช้พกติดตัวเนี่ยงา ไม่เก่ามากนะก็จะเป็นเงี้ยนะครับเป็นลักษณะแบบเนี้ยฟ้องด้วยภาพครับ นะแหม79ครับ แหม79นะ ตรงนี้9ตรงนี้9ตรงนี้7ตรงนี้7ตรงนี้9นับยังไงก็นับเป็นเส้นๆเลยนะเส้นๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้ก็1มันลายเล็กๆต้องใช้กล้องนับ1 2 3 4 5 6 7อย่างเงี้ยครับ นะอันนี้ขนาดปากกามีดปากกาของหลวงพ่อกวย เขามีอยู่เล่มเดียวคิดดูเขาเนี่ย นะ คงจะได้มาพร้อมกันเนี่ยนะ แต่นี่เป็นด้ามงาข้างล่างนี่เป็นด้ามกระดูกครับนะเขาได้หลวงพ่อกวยมาก็ไม่รู้ว่าได้มาขนาดไหน นะก็ได้มาประมาณแค่นี้ก่อนที่ผมเห็นนะครับอันนี้ ด้ามงาฝักงานะครับด้ามงาฝักงา แหม79นะครับติดตัวตลอดเนี่ย สองกษัตริย์นะครับสองกษัตริย์สองกษัตริย์คืออะไรนี่เลยนี่ตรงนี้ทำมาจากนาค ทั้งอื่นก็เป็นเงินหมดเลยเนี่ยเงินหมดเลยอันนี้นาคทั้งนอกนั้นเป็นเงินเขาเรียกว่าสองกษัตริย์ ถ้ามี ทองเงินนาคนี่เขาเรียกว่าสามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์นะครับหายากนะครับแพงที่สุดประมาณนี้ สองกษัตริย์ก็ให้มีเหอะนะ ให้มีเหอะ มียังไงก็แล้วแต่ขอให้เป็นของแท้ก็โอเคแล้วก็ได้มา แค่นี้ครับได้มา ได้จะพอปีแล้วครับมีดมีน้อยบังเอิญมี นะเขาเลยเอามาให้นะครับเลยเอามาให้ผม ปลดล็อก นี่ใบมีดเป็นเลสนะครับหรือว่าสแตนเลสอปัจจคะนะครับอปัจจคะอะไรนะครับ นะ นี่คือคาถา ประจำท่านก็คือณสิวังพรมมามะอุณสิวังพรมมามะอุนะครับณสิวังพรมมามะอุ นี่คาถาประจำท่านก็มีณสิวังพรมมามะอุ นะ แล้วก็อีกบทหนึ่งก็เป็น ชื่อว่าอ่านว่าอะไร นะโมตาบอดนะมีอีกคาถาคือนะโมตาบอด นะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันไม่มีวัตถุมงคลท่านก็ท่องนี้ก็ได้นะสิวังพรมมามะอุ แล้วก็นะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันอย่างเงี้ยครับ เป็นคาถาของท่านประจำองค์ท่านเลยนะครับ นี่คือ วันนี้ก็เสนอของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ มีดมีน้อยนะมีดมีน้อยเนี่ยมีคนมาขอแบ่งเช่าไม่ได้ปล่อยหรอก นะ ไม่ได้ปล่อย เขาก็มีชิ้นเดียวด้วยอ่ะเนาะก็รักก็ห่วงนะครับเพราะฉะนั้นหลวงพ่อกวยนี่ก็โอ้โหในณเวลาเนี้ยมีแต่คนชอบคนรักศรัทธาท่านนะครับรักศรัทธาท่าน วัตถุมงคลของท่านก็โอ้โหจำหน่ายได้ดีมากที่สุดเลย นะโดยเฉพาะ เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนี่ยอดฮิตเลย นะครับยอดฮิตเลย ทำอะไรก็ดีไปหมด นะ ครูแรงครูแรงนะครับ ท่านบอกว่าครูแรงอย่าเล่นกันนะอะไรประมาณนี้เนาะครูแรงนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยมีแค่ ไม่กี่ชิ้นนะครับ มีไม่กี่ชิ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเก่าหน่อยอันใหม่ๆก็มีแต่ไม่ได้เอาออกมาให้ชมนะครับ อันนี้คือ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดบ้านแคจังหวัดชัยนาท ไปเที่ยวไกลอยู่เหมือนกันนะ จากหนองฉางประมาณ80 82 85 กิโลอ่ะถ้าไม่ยุค GPS อ่ะไปไม่ถูกหรอก มันโอ้โหมันมีหลายชั้น นะเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวไปประมาณนี้ครับพอดีมี GPS ก็เลยได้ไปหาหลวงพ่อท่านง่ายขึ้นก็ได้ไปกราบหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็เมตตากลับมายังไม่ทันถึงบ้านก็ได้เหรียญยอดฮิตเลยนะทำไว้แบบนี้เลยนะครับคนเฒ่าคนแก่อายุเกือบ100แล้วก็ทำแบบนี้เลยคนรวยเนาะ ก็เลยได้มา อย่าลืมกด Subscribe บรรดากดทั้งหลายนะครับกดติดตามด้วยประมาณกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดนิโป้ให้ด้วยนะครับ ก็รักหลวงพ่อกวยก็ศึกษา ผลงานของหลวงพ่อกวยเขาไว้หลวงพ่อกวยเนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งท่านปลุกเสกเองหมดเลย ชาติเสือ ไม่ขอเนื้อใครกินประมาณเนี่ยครับ ท่านรักลูกศิษย์ดีครับผมชอบมากเลยท่านรักลูกศิษย์ดีท่านไม่ได้เป็นไหนท่านอยู่ที่วัดนั่นแหละ ลูกศิษย์ท่านจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ท่านก็รักหมดนะครับคอยช่วยเหลือหมดเนี่ยน้ำใจนะครับเหมือนปู่เอี่ยมวัดพานสูงเลยแล้วก็วัดแล้วก็ลูกศิษย์อีก หลวงพ่ออีกหลายๆอย่าง นะอย่างดังปู่ทวดนี่ก็ของแท้ของปลอมใช้ได้หมดออกจากวัดไหนไม่รู้ ไอ้ปลอมไม่เหมือนก็ยังช่วยลูกศิษย์เลยคิดดูท่านไม่พูดท่านพูดน้อยหลวงปู่ทวดอะแต่ช่วยเลยประมาณนี้ครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดติดตามนะครับ รู้แล้วเผยแผ่ให้กับคนอื่นด้วยแชร์ไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ